สวัสดีครับ พบกับครูพยนต์ channel อีกเช่นเคยครับ ตรงนี้ก็คงจะพอจำกันได้ครับ ณ ที่นี่ก็คือ อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ หรือสถานที่เขาจัดพืชสวนโลกกันเมื่อปี 2549 งานเอ็กซ์โปครั้งนั้นยิ่งใหญ่จริงๆครับ ผมเคยพาท่านมาเที่ยวที่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ รู้สึกจะ2 ครั้งแล้วนะครับ วันนี้พาท่านมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทราบข่าวว่า ขณะนี้ ดอกราชพฤกษ์บานสะพรั่งทีเดียวเขาก็มีอุโมงค์ ราชพฤกษ์แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เที่ยวชม สถานที่อื่นๆด้วยครับ เชิญครับผม ครับบริเวณ ประตูเข้านะครับ มาจนถึงบริเวณนี้เลยฮะ เนี่ยฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้เมืองหนาวนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะฮะเดือนตุลาพฤศจิกา นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกไม้เมืองหนาวทั้งนั้นสวยงามทีเดียวครับนู้นนะฮะ ตั้งแต่นี้ไปจนถึงนู่นนะฮะหอคำหลวง ตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก ไม้เมืองหนาวกันทั้งนั้นสวยงามทีเดียว แต่ตอนนี้นะครับเป็นดอกไม้ท่านทราบไหมเอ่ยดอกอะไร นี่ครับก็สวยอีกรูปแบบหนึ่งครับ หลากหลายสีทีเดียวนะฮะตั้งแต่นี้ไป นะครับจนถึงนู้นเลยครับสุดนู่นละ ดอกอะไรเอ่ยครับ ท่านก็คงจะรู้ดีเนาะ ผมไม่ต้องบอกละมั้งนะครับ เนี่ยดูสิครับ สวยงามทีเดียวฮะ ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ นี่มันตั้งเมืองเหนือเขาเป็นห้องว่าดอกตะล่อมนะ ดอกตะล่อมบ่แห้งบ่เหี่ยว <laughs> นี่ครับ นี่ฮะเอาละครับ ชมดอกตะล่อมดอกบานไม่รู้รวยหลากหลายสีส่วนมากก็จะมีสีขาวสี นี่ออกชมพูแก่ๆนิดนึงนะฮะออกชมพู แล้วก็สีชมพูโดยตรง นะครับนี่ฮะส่วนมากจะมี3สีนี่นะครับสวยงามทีเดียว เอาละครับตอนนี้ผมจะ พาท่านไป ลอดอุโมงค์ ราชพฤกษ์ แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ เพราะว่าเรามาที่ สวนราชพฤกษ์แล้วนี่ก็ต้อง ไปลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์กันหน่อยแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คงจะไปด้านนู้นนะฮะ นะครับ ไปกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านลอดอุโมงค์แห่งนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นไปชมด้านข้างๆ กันก่อนครับ Global Warming ภาวะโลกร้อน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องหมายตราสัญลักษณ์ มูลนิธิไม้ดอกไม้ประดับนานาชาติโกยาง เมืองโกยางประเทศเกาหลีใต้โน้นนะครับ ซึ่งมูลนิธินี้มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งก็ได้จัดงานได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านพันธุ์ไม้ ศิลปะและวัฒนธรรมกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจุดประสงค์หลักที่ประเทศไทยและเกาหลีให้ความร่วมมือด้วยกันก็คงจะเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนนี่แหละครับ ลดภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราไปชมอุโมงค์ลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่กันได้เลยครับผม อันนี้ครับ รถรางก็พานักท่องเที่ยวลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งนี้ด้วยนะครับ นี่อยากนั่งรถรางเที่ยวก็ได้ตามสบายเลยนะครับ เอาละ พวกเราก็ไปเที่ยวชมอุโมงค์ลอดอุโมงค์กันกับผมได้เลยครับผม นี่ฮะ ดอกราชพฤกษ์บานสะพรั่งสวยงามทีเดียวครับ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยเรา ทางอีสานเขาเอิ้นว่าหยัง ดอกหยังก็ ดอกคูณเนาะ ดอกคูณ <laughs> ทางเหนือเขาก็ฮ้องว่าดอกลมแล้งครับผม ก็จะบานสะพรั่งในช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้มาเที่ยวก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันได้เลยครับ มาลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่กันได้เลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำพาท่านมายังอุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ มาชมความสวยความงามของดอกราชพฤกษ์ตั้งแต่นู้นมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะสนุกสนานมีความสุขไปพร้อมๆ กันกับผม ก็อย่าลืมครับ ดอกยังบานสะพรั่งอยู่เลยนะฮะ ก็หาโอกาสมาเที่ยวมาชมนะครับ หาความสุขให้กับตนเองนะครับ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่านครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ krupayon Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ